สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้มี จะรีวิวแค่หนึ่งนาทีครึ่งวินะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวศาลากัน ป้าผมนั่งอยู่ผู้ชมอาจจะไม่เห็น มีไฟสองหลอด เสียบปลั๊กนะครับไอ้ปลั๊กนะใช้ไม่ได้ ปลั๊กนี้ปลั๊กหนึ่งนั่น นู่นอ่ะ แล้วก็พัดลมตัวหนึ่ง ที่นั่งที่เพิ่งทำใหม่ มีหมอน มีหูกล่องหูฟัง มีสมุดฟู้ดแพนด้า มีที่เก็บสายไฟ กล่องใส่หูฟัง กรรไกร แล้วก็เทปกาวสองหน้า แล้วก็มีไฟอะครับ มีแม็กผมที่ใส่วันนี้ผมไม่ได้ใส่แม็กท่านผู้ชม ถ้าผมได้ใส่ไม่ดูหรอก ซึ่ง มีโบเดียว มีกระเป๋า ก็มีที่วางโทรศัพท์ เขาบอก ทำป้าผมนี่ทำวัน สามวันหรือสองวันนี่เสร็จเลยนะ แล้วก็มีน้ำอันนึงมีถังขยะอยู่ตรงนั้น โอ้กูโบนี่ก็โบ แล้วก็จุดชมวิว แล้วก็ที่เอาไว้บังเด็ก ผมจะมานั่งแถวๆตอนเย็นตลอด เช้าผมผมเดิน แล้วก็มีที่วางองเล่นเท้า แล้วก็มีที่ผมเพิ่งสร้างนะ นั่นก็คือ วัวเดินข้ามมาแล้วครับ ก็ขอยอดไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง เอ อาร์ ที วาย สี่สี่ห้าสี่ ด้วยนะครับ เจอกัน วู้ เจอกันแน่ วู้ วู้ วู้